สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็น Vios Gen หนึ่ง นะครับ ก็เป็น Vios ตัวแรกๆเลยนะครับ ช่วงประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ สองพันสี่ สองพันห้า ขึ้นมานะครับ ก็คันนี้นะครับมาจัดเป็นล้อลายเวลนะครับ เป็นเวลงานไทยนะครับดีเซนตินะครับ ขอบ สิบห้า กว้าง แปด นะครับ ออฟอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ก็สวยๆลึกๆเลยนะครับ ก็ยางเป็นเบอร์ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ รถลูกค้าก็โหลดจัดทรงมาแล้วนะครับ ดูด้านข้างนะครับกำลังปิ่มปิ่มซุ้มสวยไม่ล้นเยอะนะครับ นิดหน่อยนะครับ มองด้านข้างนะครับ ปิ่มปิ่มซุ้มนะครับ แต่ว่ามีออฟสวยๆนะครับ ก็สีล้อตัดกับสีรถสวยๆนะครับ ก็เป็นรีวิวรอบคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ขับรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ใส่แม็กตัวนี้สวยเลยนะครับ เป็นลายเวลนะครับ มีออฟสวยเลยนะครับ ก็รถลูกค้าโหลดจัดทรงมาด้วยนะครับ ก็ดู ดูสวยเลยครับ ดูเด่นนะครับผม ดูสวยดูเด่นนะครับ ก็ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับ ก็เทิร์นล้อเก่าลูกค้าเพิ่มเงินประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ได้ล้อและยางนะครับ ก็ล้อก็เป็นงานไทยดีเซนตินะครับ ยางก็เป็นเอ่อแฮนค็อก วี สิบสอง นะครับ ตัวท็อปของแฮนค็อกแฮนค็อกนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ รีวิวรอบคันนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ทางเพจนะครับเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับผม หรือโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ รับประกันความสวยนะครับ ราคาเบาๆเหมือนเดิมนะครับผม หลักพันนะครับ ล้อหลักพันแต่ว่าใส่แล้วสวยนะครับ ใส่แล้วหล่อนะครับ การันตีให้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และติดตามด้วยนะครับผม